What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำเป็นเท่ครับ รายการอาหารสร้างสรรค์ รายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้น สามารถทำอาหารจานโปรดอย่างง่ายๆครับ เพียงสองมือและหนึ่งใจของคุณผู้ชม สำหรับผมกับคุณผู้ชมนะครับ ไม่ได้เจอกันมา น่าจะร่วมสองเดือนแล้ว ตั้งแต่รอมฎอน จนมาถึงตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงรอมฎอนของคุณผู้ชม ได้ทำอามันอิบาดัตกันอย่างเต็มที่ไหม น้ำหนักลดกันบ้างหรือเปล่า และส่วนตัวผมเนี่ย ก็ได้อามันอิบาดัต อย่างเป็นที่น่าพอใจนะครับ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ได้ตระเตรียม เมนูมาฝากคุณผู้ชมด้วย มีคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เริ่มรายการ ทางทีมงานและผมเนี่ยก็ได้นั่งปรึกษากันแล้วว่าจะ มีการปรับปรุง รูปแบบของรายการใหม่นะครับ อาจจะมีการตัดในบางส่วนออกไปบ้างนะครับ แล้วก็จะเน้นในส่วนของการทำอาหารจริงขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะมีเมนูแปลกๆ วัตถุดิบแปลกๆ จากท้องถิ่นเข้ามานำเสนอเพิ่มเติมขึ้น อาจจะมีรูปแบบที่จะพัฒนาขึ้นไปอีกในอนาคตนะครับ เราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดให้เหมาะกับความต้องการของคุณผู้ชมให้มากที่สุดแล้วครับ ครับในช่วงรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็ได้คิดถึงเมนูหนึ่งด้วยขึ้นมา เป็นเมนูที่พวกเราเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่ มุสลิมเราเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่กับเมนูนี้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาทดแทนวัตถุดิบเล็กๆน้อยๆนะครับ อาจจะมีหน้าตาที่แตกต่างออกไป นะครับ ความน่าสนใจจะเป็นยังไงนั้น อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมครับ
What a friend we have in Allah.
คุณผู้ชมครับ มาสู่ช่วงทำอาหารของเรา วันนี้ครับผมยังไม่แน่ใจเลยว่าผมจะเรียกเมนูนี้ว่า กุ้งผัดมัสมั่นยอดมะพร้าวอ่อน หรือจะเป็นมัสมั่นผัดกุ้งยอดมะพร้าวอ่อน ยังไงก็ให้คุณผู้ชมยึดตามชื่อที่ขึ้นตามหน้าจอข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ และเนี่ยครับเป็นยอดมะพร้าวอ่อน อันนี้ผมก็ได้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เดินไปดูที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็เจอวัตถุดิบชนิดนี้ ก็ลองเปิดในอินเทอร์เน็ตดูว่าจะพอทำอะไรได้บ้าง แต่ไม่มีครับในอินเทอร์เน็ตในเมนูที่จะทำวันนี้ ก็ลองดัดแปลงนำเสนอคุณผู้ชมดู มันก็ เป็นถือว่าเป็นของหายากนะครับ ยอดมะพร้าวอ่อน ต้นหนึ่งก็จะมีอยู่แค่ยอดเดียวนะครับ มันไม่ได้มีไขมันหรือพลังงานมากเหมือนพวกกะทินะครับ ตัวนี้ ครับคุณผู้ชมส่วนผสมก็มีดังนี้นะครับ ก็มียอดมะพร้าวอ่อนนะครับ แล้วก็มีกุ้งนะครับ แล้วก็มีเครื่องแกงมัสมั่นนะครับ ผมจะมีกะปิไว้นิดนึงนะครับ เพื่อให้ความเข้มข้นของรสกะปิมันชูขึ้นมานะครับ มีพริกแห้งนะครับ อยากจะได้กลิ่นพริกแห้ง ชูขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มีเกลือเป็นหลักนะครับ เพิ่มความเค็มและอาจจะเพิ่มกลิ่นด้วยน้ำปลานิดนึงนะครับ แล้วก็หัวกะทินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการหั่นตัวยอดมะพร้าวอ่อนก่อน ถ้าพูดถึงว่าวัตถุดิบตัวนี้เนี่ย คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะ ทำให้อ้วนหรือว่าทำให้ไขมันในเส้นเลือดเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเฉพาะตัวยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ย มันมีไขมันและพลังงานที่ต่ำนะครับ แต่ด้วยความหวานความกรอบของมันเนี่ย เวลาเรามาปรุงอาหารเนี่ย มันก็จะชูรสได้อีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็หั่นว่าให้มันมีความ หนาสักประมาณ ครึ่งเซนนะฮะ ก็กะว่าให้พอดีคำ อย่างชิ้นนี้นะครับ เอ่อผมซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ชิ้นนี้ก็หกสิบห้าบาทนะครับ ผมก็ถาม จากแม่ครัวหลายๆท่านก็ว่ามันก็ไม่ได้แพงนะครับ ราคานี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้กับแหล่งที่ปลูก อาจจะหาทานรับประทานได้ถูกกว่านี้นะครับ คือถึงแม้มันจะพลังงานให้พลังงานที่น้อยและไขมันต่ำเนี่ย แต่มันก็มีแร่ธาตุที่บำรุง พวกกระดูกแล้วก็บำรุงฟันได้ ฉะนั้นอาจจะเหมาะกับ ผู้สูงอายุหรือเด็กนะครับ ที่ต้องการแคลเซียมและฟอสฟอรัสของมันเนี่ยไปบำรุงกระดูก ผมใช้แค่นี้นะครับ ก็กะว่าสัดส่วนของมันเนี่ยก็ประมาณสักสองเท่าของ เนื้อกุ้งที่ผมจะนำมาผัดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมพักตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็ผมเอาพริกแห้งนะครับ มาเตรียมหั่นนิดนึง ก็เพื่อให้ได้กลิ่นนะฮะ ถ้าเทียบกับมัสมั่นธรรมดาแล้วเนี่ยคือณณจุดนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้มันมีกลิ่นของพริกแห้งกับกะปิที่อาจจะมากกว่าที่เราได้มันจากแกงมัสมั่นทั่วไปตามร้านนะฮะเพราะอันเนี้ยผมจะผัดแห้งด้วยนะครับน้ำขลุกขลิกสำหรับตัวยอดมะพร้าวเนี่ยคือนอกจาก นอกจากเมนูนี้เนี่ย ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาไปทำพวก แกงเขียวหวานยอดมะพร้าวอ่อน นะครับแกงส้มแกงเหลือง ยอดมะพร้าว นะครับ จะเป็นแกงเขียวหวานผัดแห้งก็ยังได้นะครับ อันนี้ผมก็ใส่น้ำมันนะครับ พอน้ำมันร้อนเนี่ยผมจะเอากะปิกับพริกแห้งลงไปคั่วก่อนนะครับ ใส่กะปิลงไปครับ กับพริกแห้ง นะฮะ คือให้ <coughs> มันฉุนนะฮะ ไม่มันยังไม่ได้ไหม้อะ <coughs> มันฉุน <coughs> ก็เมื่อกี้ครับคุณผู้ชมก็ เอากะปิมายีในกระทะนะครับกับน้ำมันแล้วก็พริกแห้ง ตอนนี้ผมก็ใส่กุ้งลงไปเลย นะฮะ คือตอนนี้น้ำมันเนี่ย มันก็มี <coughs> รสชาติและกลิ่นของกะปิ คลุกเคล้าอยู่แล้ว <coughs> นะฮะ แล้วก็เติม พริกแกงมัสมั่นลงไปเลยนะครับ เหยาะกะทิลงไปหน่อย <coughs> โอ้ย
Just 'cause you can't take it over, you can't take it over, you can't take it over.
นะ ความขลุกขลิกเนี่ยโอเคละ ผมชอบความขลุกขลิกตอนนี้ ผมใส่มะพร้าวเลยครับมะพร้าวอ่อน นะฮะ นะฮะตอนนี้ก็มาถึงการปรุงรสนะครับนี่ผมก็จะเริ่มปรุงด้วยกับการใส่น้ำตาลปี๊บนะฮะ ยีไปเราได้น้ำขลุกขลิกแล้ว ขอน้ำกะทิอีกนิดนึงนะครับเพราะระหว่างเมื่อกี้กะทิมันก็ยุบตัวลงไป ขอสักนิดนึง นะฮะ ขอความเค็มจากเกลือนิดนึงฮะ ขอกลิ่นน้ำปลานิดนึง ขอปิ๊บอีกนิดนึงฮะ ก็ทำไปชิมไปนะครับอันนี้จะแน่นอนที่สุด สัดส่วนของเครื่องปรุงเนี่ยมันก็ไม่แน่ เปิดดูตามตำราต่างๆแต่พอมาทำจริงแล้วมันก็ ลิ้นเราแต่ละคนก็ชอบรสไม่เหมือนกันอีก ขอเกลืออีกนิดนึง เนี่ยฮะ ได้แล้วครับ ครับคุณผู้ชมก็มาถึงตอนจัดจานนะครับเนื่องจากว่ามันเราตั้งใจให้มันคลุกคลิกอยู่แล้วเนี่ยนะครับ การจัดจานมันก็จะ เราจะเห็นว่ามันมีมิติของตัว วัตถุดิบของเราอยู่แล้วนะครับทั้งตัวมะพร้าวอ่อนนะแล้วก็กุ้ง นะครับ จะเห็นชัดขึ้นมา นะ แล้วเราขอราดมันด้วยกับพริกแห้งนิดหน่อยนะครับ ส่วนของด้านบน อ่าฮะ พริกแห้งสักหน่อยนะฮะ เอาละฮะ
What a friend we have in Allah. Call to Him who answers prayer. All Me sand is sinking.
ครับคุณผู้ชมครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของมัสมั่นผัดกุ้งยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ทำง่ายครับคุณผู้ชม และอร่อยด้วย รสชาติของมันเนี่ยก็คือว่ามันก็จะมีความกลมกล่อมมีความมีกลิ่นที่ กลิ่นของความเค็มต่างๆเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากมัสมั่นในแกงทั่วไปนะครับความมันจากกะทิที่เราใส่ไปด้วยนะครับ มีความเผ็ดจากพริกแห้งนิดๆนะครับความเปรี้ยวเนี่ยมันได้มาจากในเครื่องแกงอยู่แล้วที่มีมะขามเปียกอยู่ นะฮะ ส่วนยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยมันก็มีความหวานแล้วก็มีความกรอบอยู่ ก็อยากฝากเมนูนี้ไว้อีกเมนูหนึ่งครับให้กับคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมท่านใดนั้นมีข้อติชมรายการนะครับเหมือนกับที่ผ่านๆมาที่อยากจะให้รายการเรานั้นพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นยังไงนะครับอยากให้คุณผู้ชมเขียนมาครับตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้หรือถ้าคุณผู้ชมสนใจสูตรอาหารใดๆก็สามารถเขียนมาขอได้เช่นเดียวกันครับ และสำหรับวันนี้ผมอัสรีต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครับวันเสาร์หน้าสี่โมงเย็น อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. Call to Him who answers prayer. All around me sand is sinking.